สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ผันจากช่างตัวมอม เป็นพระเอกแนวหน้า โชคชัย เจริญสุข พาลูกภรรยา เป็นพ่อค้าที่บ้านเกิดในวัย สี่สิบแปด ปี เป็นอีกหนึ่งดารารุ่นใหญ่ที่แฟนๆรู้จักและคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี ตอนนี้ได้หวนกลับมาเล่นละครให้แฟนๆคลายความคิดถึงกันอยู่บ้าง สำหรับโชคชัย เจริญสุข นอกจากเจ้าตัวจะคอยเติมรสชาติให้กับละครแต่ละเรื่องแล้ว ยังเป็นนักร้องมากฝีมือที่มีผลงานเพลงคุ้นหูอีกด้วย ก่อนเข้าวงการบันเทิงต้องทำมาหาเลี้ยงตัวเอง ตอนนั้นเรียนจบช่างกล เลยไปทำงานเกี่ยวกับไฟฟ้าตามโรงแรม หลังจากนั้นได้สมัครงานที่กันตนาทำแผนกไฟฟ้า พอทำไปสักพักก็มีโอกาสได้มาเป็นผู้ช่วยช่างภาพ ถ่ายรายการตามสตูดิโอเหมือนปกติทั่วไป วันหนึ่งที่บริษัทมีงานถ่ายโฆษณา ตนได้มีโอกาสไปเจอกับโมเดลลิ่งโดยบังเอิญที่มาสอบถามช่องทางการติดต่อ ตนก็ได้ให้ไปคลุกคลีอยู่กับการถ่ายโฆษณามาประมาณ สองถึงสาม ปี มีโอกาสชิมงานละครเรื่องแรกอรุณสวัสดิ์ ถือเป็นละครที่แจ้งเกิดนักแสดงทุกคนในเรื่องเลยก็ว่าได้ จากนั้นประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด มีโอกาสเข้าสู่วงการเพลง โดยการเป็นนักร้องให้กับต้นสังกัดชื่อดัง เพราะส่วนตัวเป็นคนเล่นดนตรีมาตั้งแต่ก่อนเข้าวงการบันเทิงแล้ว แต่ไม่มีใครรู้ มีผลงานอัลบั้มแรกออกมาในชื่อโชค ซึ่งมีเพลงที่ดังติดหูหลายเพลงอาทิ หนีร้อน ข้างเดียว เข็ด และฆ่าเวลา ถ้าหากได้ฟังเส้นทางชีวิตแล้ว ดูเหมือนจะราบรื่นมาโดยตลอด แต่โชคได้เปิดเผยกับทางรายการว่า ครั้งหนึ่งเคยเกือบพลาดท่าเป็นหนี้เพราะบัตรเครดิตมาแล้ว เวลามีใบแจ้งหนี้มาที่บ้านจะตกใจตลอด หลังจากนั้นเริ่มตั้งสติและหักบัตรเครดิตทิ้ง ไม่กล้ากลับไปใช้อีกเลย นอกจากนี้อดีตพระเอกดาวรุ่งได้หันมารับบทพ่อเป็นนักแสดงรับเชิญ และยังคงรับงานละครเพื่อคลายความคิดถึงให้กับแฟนๆ แม้ตอนนี้เขาจะอายุ สี่สิบแปด ปีแล้ว แต่ก็ยังดูหนุ่มและยังดูแข็งแรงอยู่เลย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก Daily Life Express ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ